เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในหลายจังหวัดเร่งจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวหลังได้รับการจัดสรรเงินจากรัฐบาลเพิ่มเติมสร้างความดีใจให้กับชาวนาที่มาเฝ้ารอรับเงินนานหลายเดือน ชาวนาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับทยอยนำใบประทวนเข้ารับเงินที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.หลังนำข้าวเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลปีการผลิต 2556/2557 ซึ่งรัฐบาลได้เร่งจัดสรรงบประมาณให้ธกส.จำนวนเงินทั้งสิ้น 54,950 ล้านบาทเพื่อเบิกจ่ายให้กับชาวนาทั่วประเทศตามใบประทวนที่ขึ้นทะเบียนไว้ซึ่งครั้งนี้ธกส.นครราชสีมาได้รับการจัดสรรเงินเพิ่มเติม 138 ล้านบาทและที่ผ่านมาได้จ่ายเงินให้กับเกษตรกรแล้ว 15,793 รายจากจำนวนใบประทวนทั้งหมด 18,078 ใบรวมเป็นเงินกว่า 1,586 ล้านบาทส่วนที่เหลืออีก 5,483 ล้านบาท ต้องรออนุมัติเงินเพิ่มเติมจากรัฐบาล ขณะที่ธกส.จังหวัดพิษณุโลกได้รับการจัดสรรเงินเพิ่มเติมอีก 183 ล้านบาทสร้างความดีใจให้กับชาวนาที่เฝ้ารอรับเงินมานานหลายเดือนซึ่งได้นำใบประทวนเข้ารับเงินกันอย่างคึกคักนายสุเทพดอนปัญญาผู้จัดการธกส.พิษณุโลกเปิดเผยว่าเงินจำนวน 183 ล้านบาทที่ได้รับในครั้งนี้ทางจังหวัดได้ดำเนินการเฉลี่ยไปยังสาขาต่างๆเพื่อเบิกจ่ายให้กับชาวนาตามลำดับโดยที่ธกส.พิษณุโลกนะครับมีปริมาณข้าวเปลือกเข้าร่วมโครงการกว่า 494,000 ตันมูลค่ารวม 7,688 ล้านบาทและมีการเบิกจ่ายให้กับเกษตรกรไปแล้วกว่า 1,000 ล้านบาท ส่วนบรรยากาศที่ธกส.ทั้ง 21 สาขาในจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นไปอย่างคึกคักหลังรัฐบาลโอนเงินโครงการรับจำนำข้าวไปให้ธกส.เพิ่มจำนวน 155 ล้านบาท โดยเป็นการโอนเงินให้รอบที่ 13 แล้วนายไพโรจน์รุ่งพนารัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกส.สุรินทร์ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรที่ยังมีความล่าช้าในการเบิกจ่ายเงินยืนยันว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับเงินครบทุกคนขณะนี้มียอดใบประทวนที่ลงทะเบียนไว้กับธกส.สุรินทร์ 94,639 ฉบับมีการจ่ายเงินไปแล้ว 21,005 ฉบับรวมเงินกว่า 1,812 ล้านบาท ขณะเดียวกันยังมีชาวนาที่มีความมั่นใจในโครงการนี้ทยอยนำใบประทวนสินค้ามาทำสัญญารอรับเงินจากธกส.อย่างต่อเนื่อง